อ่าเอา
ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักกเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้เข้ามามาตะลุยสวนมะละกอฮอลแลนด์นะฮะที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะด้านหลังผมนี่ก็เห็นแปลงมะละกอนะยาวสุดลูกตานะนู่นนะฮะ นู่นสองร้อยกว่าไร่นะฮะเดิมทีแปลงตรงนี้เคยทำกล้วยหอมนะฮะ
อ่า
กล้วยหอมแล้วก็มาเปลี่ยนมาทำมะละกอ
เขาหนึ่งวิ่งไปถึง
ฮอลแลนด์เพราะเขาบอกว่ามีรายได้ดีกว่าครับ
ไปถึงถนนใหญ่วิ่งตรง
นี่นะเมื่อกี้เอาคณะมามาชมแปลงนะฮะก็ซื้อกันสนุกสนานเลยนะฮะนี่ นี่คือแปลงมะละกอนะเชื่อไหมครับว่าเขาปลูกมะละกอที่เขาบอกว่ารายได้ดีนี่ก็คือว่า อ่ารอบแปลงตรงโน้นฮะสิบไร่นะฮะสิบไร่เขาก็ขายได้รอบที่แล้วนี่ก็ได้มาล้านหกนะฮะเนี่ยมะละกอก็ รุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นหนึ่งก็เก็บได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนถึงปีนะฮะบางคนก็อาจจะอยู่ได้มากกว่านั้นฮะคือมะละกอนี่ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของมะละกอนะราคาพุ่งสุดๆฮะบางพื้นที่บางช่วงจังหวะนะฮะเจ็ดสิบบาทก็มีนะ อย่างตรงนี้อันนี้แปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือของของคุณสมชายนะ ของคุณสมชายอ่า บุญชื่นนะฮะอยู่ที่สับม่วงเนี่ยนะอำเภอวิเชียรบุรีนะ เนี่ยนะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเคยได้มาก็สิบไร่ก็ล้านหกนะ หลังจากที่ทำอ่า กล้วยหอมแล้วก็มาทำมะละกอแล้วก็คิดว่าจะทำมะละกอต่อไปนะเพราะว่ามะละกอราคาดีแม้ว่าตรงนี้ราคาตกเขาบอกว่ามะละกอจริงๆเกษตรกรอยู่ได้สิบห้าบาทก็อยู่ได้ครับ